เสด็จตามพระภูมิศรีสง่า อารักขามหาบดินทร์ปิ่นสยาม ประสบไทยทั่วประเทศทุกเขตคาม ถวายความภักดีเป็นศรีไทย สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วร่าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม และคณะกรรมการพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม